สวัสดีครับกลับมากันอีกครั้งนะครับกับ Shopee Candy ด่านที่ 342 นะครับ จัดไป 32 บล็อกทึบก็ 69 สีเขียว
หากพี่รู้ว่าข้าคือลูกสาว
ไอเทมปลาจงมาครับ
ดีงาม
จัดไปครับสีเขียวด้านบน
เลิศอ่ะ
แค่นี้พี่ก็กลัวพ่อข้าจริงๆ
ดีงาม
ตอนนี้ candy เราหมุนเวียนได้สะดวกแล้วนะครับ เพราะว่าเราไม่มี ตัวไหนที่มีไม้กั้นใช่ไหมครับ
เหลือเชื่อ ดีงาม ดีงาม เหลือเชื่อ
คนที่แล้วเองก็ว่าเข้าท่ายังอยู่ได้แค่เดือนเดียว
เลิศอ่ะ
ข้าให้เดือนเดียว
ดีงาม
เดือนเดียวเท่านั้น
สุดๆไปเลยอ่ะ
ตอนนี้เราเหลืออีก8 มูฟนะครับบล็อกทึบเราได้ ครบจำนวน32แล้วนะครับ ตอนนี้เรามาไล่เก็บสีเขียวกันอย่างเดียวเลยครับ
ดีงาม สุดยอด เลิศอ่ะ เลิศอ่ะ ดีงาม
62นะครับ ตอนนี้เราเหลือ3มุมนะครับ กับอีก7สีเขียวนะครับ โอ้โห อะไรจะยากปานนี้จัดไป3ก่อน จัดไปอีก3ก่อนครับ มูฟสุดท้ายกับความต้องการอีก1สีเขียว เราจะผ่านด่านที่342มาด้วยกันแล้วนะครับ
เลิศอ่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระทืบกระทืบกระทืบไลค์ให้ด้วยนะครับ